คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟน ที่ไปรับที่บ้านแฟน มันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจะสัญญาหรือยัง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับวันนี้เราอยู่ที่สำนักงานศิลปินภูไทนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาฟลุ๊คณัฐพลมาอยู่บ้านพักศิลปินภูไทเนี่ยได้4-5มื้อเป็นจั่งใดแหน่การอยู่การนอนเป็นจั่งใดแหน่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งทีมงานก็คือ ซ้อมรำแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพากันแยกย้ายไปนอนนะครับ ไปนอนไหน
นอนบ้านครับ
โอ้ยกลายเป็นคนขโมยโดยปฏิญาณอะไรวะ
ไปลงเพจดิ นอนบ้านเออมีบ้านหรืออยู่ใช่
ถ่ายลง YouTube
วันพรุ่งนี้ครับ บ่าย 3บอก
แม่นนะเวลาเก่าหั่นล่ะ
แน่หรือ <laughs> แน่หรือพี่จ๋า
เนี่ยหรือ ครับพี่น้องนี่ตัวนี้คือเจ้าเฝ้าสำนักงาน เจ้าไข่ตุ๋น เมื่อกี้พระเอกเต้ยนะครับทุกคนนี่ครับพี่น้อง อันนี้คือซ้อมรำแล้วไฟทั้งคนก็จะเป็นเกี่ยวกับ เตรียมชุดนะครับเตรียมชุดโชว์นะครับ ไข่ตุ๋น เต้าไข่ตุ๋นเต้าไข่ตุ๋น มองนี้ก็จะเป็น ห้องรับรองแขกของอีพอนะครับอันนี้เป็นห้องแอดมินศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมและศิลปะการแสดงนะครับพี่น้อง นี่เป็นตึกอยู่อย่างดีพี่น้อง ไปพาพี่น้องขึ้นไป หมองนอนนะครับ ที่นอนเราเป็นยังไงบ้างจะพา พี่น้องมาเบิ่ง เมื่อกี้พูดคุยกับพระเอกเต้ยแล้ว เมียใส่นะเมียใส่นะมันนะ เมียไหน ที่หมู่บ้านเดียวกันตินะ หมู่บ้านเดียวกันตินะ ปกติคนละหมู่บ้านเลย เอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ยนี่ขาวๆนี่เฮาดีอะไร มันเฮาดีแต่ไหน นะครับพี่น้อง อันนี้คืออาณาจักรนะครับผมอาณาจักรศิลปินภูไท เป็นรถของพระเอกนางเอกครับพี่น้อง ให้พี่น้องเขามาเบิ่งมาอยู่ มองนี่ก็จะเป็นอาจจะรองเท้าหลายแน่พี่น้องเพราะว่าห้องนึงเนี่ย คือคนหลายนะครับ ทำอะไรเอ่ย นี่นะครับหมองนอนปูนอนไผนอนมัน ในห้องนี้ก็จะมีนำกัน4คนครับหมองนั้นก็สิเป็นหมองแซกกี้กับพระเอกอาร์ต หมองนี้ก็สิเป็นของพระเอกดิวนะครับพี่น้องเป็นห้องกว้างนะครับมีแอร์อย่างดีพี่น้องนอนสบายซ้อมมาเมื่อยๆก็คือนอนพักได้แบบเต็มที่เต็มอิ่มนะครับพี่น้องเอา นี่นะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้องฟุกนะครับพี่น้อง ห้องกว้างนะครับ ดีหม้องนี้ล่ะคือพี่น้องคืออีพ่อเลาใส่ใจแบบว่า เวลาซ้อมมาเมื่อยๆนะพี่น้องเนาะบรรยากาศร้อนๆมาถืกแอร์มันก็นอนหลับพักผ่อนสบายได้เต็มที่นะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศมาทางโซนทางพี้นะครับพี่น้องเราก็สิมาเบิ่งศิลปินดัง เพิ่นต้มมาม่าครับ โอ้ยสวัสดีครับบ่เห็นหนังเนาะนี่เนาะ เห็นหยังเนาะสองหนังนี่เนาะ ต้มแล้วติมาม่า ฮะ รถเราสายพานอันนี้อีหลีว่าแจ๊
ผู้ใด
สายพานขาดไหมของไอ้ดิวมึงได้ยินบ่เสียงดังแฮงๆว่าหั่น
โอ้ว่าแม่นผู้ใดลากเหล็กอิหยังไปซั่นเดะ
ตัดๆๆๆๆสายพานมันนั่นคือจั่งมันบ่ได้ขาดเดะคือจั่งมันนั่นหม้องขอบมันแตกออกไหม
อืม
จนว่าบางไหม
ว่าแม่นอั่นผู้ใดลากเหล็กอิหยังไปโขกๆๆๆไปซั้นเดะ
บ่จากหลับจากนอนไปอิหยัง
หือ
ไปหยัง
มาถ่ายคลิปโอลิมเฟีย
อ๋อ ไปไสน้อไปไสน้อ
นั่น นี่ไงนี่เที่ยวผู้สาว
ยืนเบิ่งเวทีซั้นเดะ
อืม
สูงตาสูงเนี่ยเตี้ยจะได้จึง
มัน คือจั่งเฮ็ดสูงคักสูงแหน่แท้ซั้นเดะ
เอา เอาแต่ว่าสูงอีหลีว่ะ
สิได้ขึ้นนำเพิ่นได้ซั่นเดะ
ป๊าดพี่น้องพู้นน่ะ
อัน อีพ่อเลาปรับใหม่เลยเดะอันบันไดว่าซั่น ปีมันเรียนเสื้อปีนหงายพระควาลง
เออ
ปีนี้ก็เป็นตาหงายอยู่ข้อยนี่แหมข้อยย่างขึ้นย่างลงดู๋แท้เดะ
แต่ว่าใครอยู่มันมีแนวจับเนาะปกติบ่มีเดะ
แนวจับก็บ่จับจักเที่ยดอก
มีอยู่แต่ว่ามันจับอันนั้นจับราวเดียวนะ
เออมันราวเดียวแต่ว่าอันนี้พี่พอเลาเฮ็ดแบบสุดเลยนะ
เราเฮ็ดไกล มันเสื้อปีนพระควาลง
กองอกหยองอยู่ล่างสุด
ตายสิ กูวันปีนมันไก่ซิวกี้ลงซั่น
<laughs>
ปีนี้ก็สิขึ้นลงอยู่จักประมาณ20กว่าเที่ยนี่ล่ะ
โอ้ยหนูกันเที่ยวเดินทางเป็นโศกว่ะ
ช่วงลำบ่เป็นโสจั่งใดพู้นมึงเป็นพักเป็นพักลง
โอ้นั่น
ต้มมาม่าเด้อ นี่แหละครับพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นโซนหนึ่งหม้องนี้ก็เป็นโซนห้องพักแม่นบ่
แม่น
ห้องนี้จักคนนี่แต่ละห้องนี่
30คน
ฮะ
ห้องละ30คน
ว่าไปอีกแล้ว
เอ้าเปิดเข้าไปเบิ่งจักเป็นอิหยังกองโงกหยอง
นี่ล่ะกูจื่อได้อยู่นี่ห้องนี้ล่ะนี่มันปาดคอกันมื้อปิดฤดูกาลนะ
ตายบ่
ฮะบ่แม่นปิดหรือเปิดวะเออปิดปิดปิด ไอ้เต้า นี่นะครับว่าหันก็โสเหล่กันแล้วพี่น้องบัดนี้เราก็จะนอนแต่บัดน่ะ
ฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้วครับ
เป็นจั่งใดมาอยู่นี่
ฮะ
เป็นจั่งใดมาอยู่นี่
เอามาอยู่2 ปีเลยล่ะ
สุขสำบาย
สบายตอนมีฮอดห้องแอร์นอน
นี่ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ
ครับพ้อกันที่ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง
นี่แหละบรรยากาศ สิพากันปิดไฟนอนแล้วนะครับพี่น้อง
เสียงอะไรเอะอะโวยวาย
จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง